เส้นทางบ่อเกลือถึงโรงแรมสวัสดีล้านนาตัวเมืองน่านนะครับ สวัสดีครับ
D J.
สันต์สนคนชอบเที่ยว ภูมิใจนำเสนอ บันทึกการเดินทาง สนุกสนานไปกับคนชอบเที่ยว เส้นทางนี้ตรงไปจะไปออกบ่อเกลือบ่อสองนะครับ ที่เราอยู่นี่คือบ่อเกลือหนึ่ง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ข้างหน้านะฮะเป็นบ่อเกลือสอง
ไปก่อนไปก่อน
นะฮะเรากำลังมุ่งหน้าไปนะครับบ่อเกลือสองก็อาจจะขับรถผ่าน นะครับเพราะว่าเวลาตอนนี้ บ่ายสาม เราใช้เวลาไม่น้อยกว่าสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งอ่ะเพราะเราขับช้ากว่าจะเข้าตัวเมืองได้ เดี๋ยวกว่าจะลงไปถึงอำเภอเมืองน่านเราต้องไปหาที่พักอีก เราคงใช้เวลาอีกพอสมควร นะครับท่านผู้ชม นะฮะตอนนั้น ตอนนั้นตรงนี้ เราอาจจะขออนุญาตแค่ขับรถผ่าน นะฮะบ่อเกลือสอง ไปก่อนนะครับ ข้างหน้านะฮะ บ่อเกลือโบราณแล้วก็ที่จอดรถ นะฮะด้านในนี้ ในว่าเป็นบ่อเกลือสอง นะวนให้ดูนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะบ่อเกลือสองเขาก็ทำสวยอ่ะ เห็นไหมฮะ บ่อนี้เป็นบ่อเกลือสอง แต่สวยอ่ะ เขามีโคคู่ โคสามโค สามตัว แล้วก็บ่ออยู่ด้านหน้าสวยจังเลย เห็นไหมครับพอเห็นแล้วนะครับ นะบ่ออยู่ด้านใน นะฮะบ่อ นะฮะเห็นบ่อนะฮะอันนี้บ่อ นะครับบ่อนะฮะพอเห็นแล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับพอลงไปอีกหลาย นะอีกไม่น้อยกว่าแปดสิบกิโลเมตรที่จะต้องเข้าตัวเมืองใช้เวลาอีกพอสมควรเนื่องจากวิ่งบนเขา ไม่อาจจะใช้ความเร็วได้ นะครับ ทางออกตรงไป จริงหรือโอเค ทางออกตรงไป นะฮะ ข้างหน้าก็คงจะออกเข้าเมืองเหมือนกัน นะครับ สวยมาก ผ่านท้องทุ่งนา นะฮะ แล้วก็มี โฮมสเตย์มีสวนดอกไม้ อยู่ด้านหน้า เล็กๆน้อยๆก็ส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อดอก ดอกเสี้ยน นะครับดอกเสี้ยนคล้ายๆหนวดแมวอ่ะ นะอยู่ด้านบนสวยสวย นะไม่ทราบว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่ก็ท้องทุ่งนาสวยมาก นะครับ โอ้สุดยอด นะครับใครที่ยังไม่เคยเข้ามาเที่ยว อำเภอบ่อเกลือก็ขอเรียนเชิญได้นะครับถ้ามาไม่ถูกก็มาตามคลิป ที่เรานำเสนอนี้นะครับ เส้นนี้เหมือนจะเลียบริมน้ำมาง ซึ่งเป็นสายน้ำต้นแม่น้ำน่าน นะครับแล้วก็จะมีแม่น้ำว้าอีกด้านหนึ่งที่อยู่ตรงสปัน สุดท้ายก็คงไหลไปรวมเป็นแม่น้ำน่าน แต่จุดรวมนะไม่แน่ใจ ว่าตรงอำเภอไหน จะเป็น สันติสุขใช่ไหมหรือลงไปแม่จริม อาจจะเป็นแม่จริมก็ได้นะครับแล้วก็อำเภอเมืองน่าน นะครับ สวยนะฮะท้องทุ่งนา นะฮะ บรรยากาศดีอ่ะ
โอ้ควายขี้ <laughs> เต็มเลย
นะครับเขาเลี้ยงวัวกันเยอะแถวนี้ นะครับ
โอ้กระโตนี่ก็น่ารักนะพ่อเนาะ
สวยๆนะฮะชีวิตวิถีชีวิตแบบบ้านๆอยู่อย่างง่ายๆแบบสบายๆนะครับ
น่าอยู่จังเลย
ตรงนี้ก็เป็นลูกรังนิดนึง นะฮะเดี๋ยวเราเข้าใจว่าคงไปเชื่อมกับถนนใหญ่ ที่จะเป็นถนนดำ นะฮะตามคำแนะนำ นี่ ครับ ตรงไป อึบอึบช่วงนี้ เป็นลูกรัง นะครับ อึบ เข้าใจว่าถนนดำอยู่ซ้ายมือด้านบนนะที่มีสายไฟฟ้า ที่สังเกตพอมองเห็นนะครับแต่หาจุดเชื่อมอยู่ นี่ปลายมาง นะครับคล้ายๆโรงแรมหรือโฮมสเตย์นะครับปลายมาง นะฮะก็ด้านล่างนั้นเป็น แม่น้ำมางอะนะ โอ้ มีโฮมสเตย์ด้วยขวามือ นะครับ ทำเป็นกูบเล็กๆนะฮะ นอนได้ประมาณสักคนหรือสองคนไม่เกินนั้น นะครับ เลี้ยวซ้าย
อืม
ทางออก นะครับคงไม่ต้องตรงไปนะฮะ อืม นะครับเราขึ้นด้านนี้ นะครับ อึ๊บอ่า นะครับ เราไปเส้นนี้นะครับ
อืมอืม ไปทางนู้นนะ
ฮะ
เขาขัดคันก็ไปทางนู้น
โอ้เหรอเดี๋ยวไม่เป็นไรเราหลง อันนี้ภูฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวขอ เขาเขียนว่าอะไร ปัวเจ็ดสิบสามน่านแปดสิบห้า หนึ่งหนึ่งอะไรนะแม่ขอถามก่อน ว้าว ข้างหน้าเป็นวิวสวย ถนนลอยฟ้า
โอ้จริง
เห็นไหมครับ วิวสวย ถนนลอยฟ้า แต่มุมด้านนี้มองไม่ค่อยชัดนะ
ๆอืม
ไม่เหมือนมุมนู้นจะเห็น นะครับมุมนี้มอง
ก็มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ด้วยนะพ่อ
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็ถ่ายรูปกันเยอะเลยนะคร
อืมั
บจุดชมวิวตัว เอส สามเลขสามสวย นะครับ โอ้ สวยนะครับ ตอนนี้เราผ่านอำเภอสันติสุขแล้ว เรากำลังจะเข้าตัว จังหวัดน่าน นะฮะ ระยะทางก็ในว่าอีกประมาณสักเจ็ดกิโล โดยประมาณนะครับ ตรงนี้เป็นป่าสักสวยมาก นะฮะ แต่ว่าสักเขาก็ทิ้งใบ แต่ว่าเขาอยู่สองข้างทางดูสวย
ถ้าถ้าเขียวเขียวสวยเลยเนาะพ่อเนาะ
ก็เขียวอีกเจ็ดกิโลน่านนะครับ ระเบียงดินร้านอาหาร น่านไวเนอรี่ อ่าระเบียงดิน เรายังไม่มีโปรแกรมว่าเราจะพักตรงจุดไหนของเมืองน่าน เราเข้าไปดูนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกริ๊งกริ๊ง ขอขอบคุณมากครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป